กับสบายดีป้าลุง สบายดีสุผู้สุคนเด้อ สุหม่องสุบ่อน บ่พังไทยหรือว่าพังลาว เอฟซีใจดีทั้งหลาย ท่านผู้ชมทุกๆ ท่าน มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องน้องมิตรอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นตากล้องให้เพิ่นพี่น้อง เพิ่นกำลังหลกกล้าอยู่
สบายดีป้าลุง
เพิ่นกำลังหลกกล้าอยู่
มาอีกแล้วเจ้าค่ะ วันนี้นางก็มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
พี่น้อง มื้อนี้นาน เมื่อวานนี้มาดำ มื้อนี้มาหลก มาก็มาหว่างสวยหว่างค่ำหว่างบ่ายนี่แหละเจ้าค่ะ
อ้าว <laughs> จากตอนใด
กะจักหน่อยกะสิได้ย่าวเมือเด้
อ้าว
เอฟซีมาหาสิประมาณบ่าย 3 หรือบ่าย 4
อ้าว พี่น้อง นึกว่าบ่มีเอฟซีซั่นดอก
ช่างเว้า
บ่แม่น อัน เออ ย่านรถไฟชนกันบ่เจ๊
เออ มาหาอยู่เฮือนพุ้นแหละ อยู่คอนโดของนางพุ้นแหละ
อ้าว
มีคอนโด คอนโด มาเรียกสวนเลย มา มี
พี่น้อง
คอนโด เอ้ย มีตุ๊กตาบลาย มีเต่าทองคำ
อ้าว
นางเอฟซีผู้ชายเจ้าค่ะ ผู้หญิงก็บ่ให้มาดอก เอ้า
เว้าเป็นตาคนข้างๆ สิ
มีแต่ผู้ชายมาหาน่ะ พอได้
เว้าเป็นตาคนข้างๆ สิอุกใจแท้เนาะ
โอ้ย อย่าบ่อุกดอก
บ่
เออ เข้าใจดี
ย่านว่า
นะเฮ้ยเนาะ นะเฮ้ยเนาะ ก็บ่ปากบ่เว้า
จ้า
ผัวนางเอ้ย
จับมือปับ
ไอ้ตั้งตาไล่ไว้ จางให้แก่หมู่กาเด้น้อง
คือแท้เด้
เฮ็ดให้นางผิดหวังอังมาโนโศกัน
แม่นบ่น้อ
กวาดดินทรายจนเป็นหม่องกะเว้นมาดันกอดความเจ็บปวดในครั้งนี้ ไปสิเท่ามอมนางเอ๊ะ โอ้ย พี่น้อง พี่น้องเอสติ้งไปหันกันนะไม้ สิได้จ่ายต้นนี่เจ้าค่ะ เพิ่งได้มัดเดียวนึงนี่
พี่น้องเอ้ย เพิ่นนั่นเว้ากะบ่อันนั้นดอกพี่น้อง เพราะว่าเอฟซีรอถ่าอยู่ว่าซั่น อันนี้นั่น อันลูกชายแม่ต้านี่นั่น สำรองซื่อๆ ดอกพี่น้อง
เอาบอกไปเนาะ เสียใจได้
เอ้า
ลอง
มาย่านว่า ย่านบ่ได้เป็นของแท้นำเขาเจ้า
ก็ว่าไปแหละพี่น้องเนาะ พอได้หัวได้หยังว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิด ช่วงเครียด เบิ่งผีแล้วก็ใจเครียดนะจ้า สุขุสุคน อย่าไปว่าบอกว่าผัวปล่อยเขามีอนาคตที่ดีเถอะนะคะ อย่ามาดึงเขาลงนรกนะ อีพี่ปอบปฏิว่าอีกเนาะ
อ้าว
ว่าเองเด้อพี่น้อง เขาบอกว่าก็ว่าเอง ก่อนชุมเจ้าสิว่าข่อยน่ะ บ่ต้องเว้า ข่อยสิว่าข่อยเอง อ้าว
บ่มีผู้เว้าดอกเจ้
เว้าเองดูเอง
ลาดไว้ก่อนพี่น้อง กั้นไว้ก่อนว่าซั่น
รับบทเองแท้ เป็นพระเอกนางเอก เป็นเดเบิร์ตโตกง
นางก็มารอบแลงพี่น้องเอ้ย มาหลกกล้าว่าซั่น ความคิดก็ว่าสิมาดำน่ะบ่เจ๊
แม่นึกว่าดำ หลกกล้าแล้วนางบ่อยากปานใด
เอ้า บ่อยากปานใดว่าซั่น
เบิดมื้อนางก็ได้หยังมาก็แปดมัด
เอ้า
อันแดดก็ฮ้อนแท้บัดนี้เนี่ย
เป้ย พี่น้อง เบิ่งสภาพหมวก
ข้ามันลูกทุ่ง ข้านอนมุ้งสีหู ข้าผู้แดงเมืองกู ฟังดูแล้วสิ้นลำเค็ญ
โอ้ย ม่วน ม่วนพี่น้อง
สนใจไปดัดนิสัยเจ้าดอกบานเย็น จักหยังอีกจำบ่ได้
<laughs> เฮ้ย น้องเอ้ย จักอีหยังจำบ่ได้ว่าซั่น หมวกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
หลายคนก็สิบ้าอยู่นางผู้เดียว กับพี่บ้านั่นนะพี่น้อง บ่เต็มบาทกับพี่บ้า แต่ว่ามันเหลือบาท
<laughs> พี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮาตอนแลงก็ส่ำเก่าพี่น้อง ลื่นเก่ามาอยู่ มาเพิ่ม หนึ่ง สอง
สบายดีป้าลุง
สาม
สบายพี่น้อง
มาเพิ่มอีกสามรอบแลงเนาะ มึง สอง สอง แม่น เพราะว่ารอบเช้านี่แม่นเบิด หลกกล้าคือเก่าพี่น้อง บ่ได้ดำบ่เคยหลาตอนแลงนั่น อ้าว
กระเทินเลยเนาะ
บ่ได้ดำว่าซั่นพี่น้องเอ้ย หลกกล้าอย่างเดียวซั่นน่ะ
ก็สิบ่ได้ใส่ซุปเปอร์เตะดอกพี่น้อง
เอา
มันกล้าน้อย ใส่มือเตะเอา
เอา
ซุปเปอร์คือตี
มาใส่ซุปเปอร์เตะพี่น้อง เอามือเตะเอาว่าซั่น นางว่า โอ้ย สะออนแต่หมวกพี่น้อง
ใส่หลายคนเอา
หมวกในกั้งในเบิดกระโตเลยพี่น้องเอ้ย
กั้งได้หาหมู่บ้าน
ได้หาหมู่บ้าน <laughs> กั้งได้หาหมู่บ้าน บ่ได้ซะจ้อย เจ้าไปจากเขาส้นบ่
บ่เอาเพิ่นเอามันหนัก
เอ้า ก็จะสั้นการให้อันลูกชายแม่ต้าเขาส้นซะ
มาแต่งภาษาไทย
พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็บรรยากาศก็แดดออกมาจักหน่อยพี่น้อง คิดว่าฝนสิตก คิดว่าฝนสิตก ผัดแดดออกอีกแล้ว อ้าว หนูน้อยก็บ่ยอมขึ้น พู้น หนูน้อยก็เก่งขนาดพี่น้องเอ้ย นึกว่ามืดฝนมาแล้วฝนสิแฮงซะดอก แม่น มันแดดแบบเอาๆ เด้ แบบกะบ่แดดหากแต่ว่ามันเอา แม่น ดีเอา บ่ได้ย่านผิวเสียกะหิบใส่กรุ๊บเด้อ อ้าว ป้าวีเฮานี่ยังบ่ลงเนาะขึ้นน้ำลังคือว่าแหละ
อ่ะฟาวี่กับมาบ่
บ่แล้วหน้าลาวแล้วผู้
โอ้
เพิ่นเอิ้นหยอกเพิ่นว่ามาพี่ก่อนว่าซั่น
ตลกบ่
โลก
เงินดำ
อื่นดำ เอิ้นเพิ่นมาเพิ่นว่าบ่ไหวแล้วเพิ่นว่า น้องก็แยกกันข้างหนึ่งปีนข้างนั้น
น้ำพ่อจังบ่ให้คำตอบเมื่อวานเนี่ยเนาะ
แม่นข้างหนึ่งปีนข้างนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า
เช้ามันเป็น
บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย
โคนมัน
ลงรอบสองแล้วพี่น้อง รอบเช้าก็ได้ไป
คุยแล้วมัน
100กว่าหมัด รอบแรงจักสิได้จักหมัดยังบ่ฮู้เพราะว่า อันกะมันบ่มีน้ำเนาะ ลกยาก
รอบเช้ามีน้ำบ่
กะมีอยู่ได เป่งลง
คือบ่ดูดลงมาอีกละ
จูบมาอีกน้ำนะจูบมาอีก
พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บายดีพี่น้อง นกกาคือเก่า
โลกาก็ขาดทั้งขาดทั้งหญ้า
แล้วก็ ที่ละต้นบ่
เวลาต้นพี่น้องเอ้ยดำก็ดำนะดำนะสิไว้กูอีก
พี่น้องบ่แม่นหยังน่ะลงโทษพ่อมินคือเก่าพ่อมินเป็นผู้หวาน
อ้าว แม่นอีหลีพี่น้อง
เคยหล่าเป็นผู้หวาน <laughs> กับบันเคยกลาง หักขั้น
สองคนกับเพิ่นเฮ็ด
เมตา
ฮะ
จับแล้วก็จับสองเครื่องติ
เอา
บุด เองกับมัก นี่น้ำแบบปับ
พี่น้องเอ้ย อันเสาหลาว่าคันจับก็จับ
นี่เนี่ย
จับสองเครื่องบัดขวักมาบัด
สบายดีพี่น้อง
หัวอีก
สวัสดีพี่น้อง
ลกกาคือกับพี่น้องก็ยังมือแรงกันเลย
ยังบ่ได้ดำ
ยันกาพอดำ
อ้าว
หันสิไปลกผัดมืออื่นเช้าสิไปได้ดำได้เนาะ
แน่ขันสิไปดำ
หันสิไปดำ
ว่า ไปนี่ก็ดำก็จะไปหลายคนเนี่ยได้บัด
ผัดผู้ลกผัดได้คือเมื่อวานนี่เห็นบ่ ลกกาบ่อยากท่านเขา
แน่ได้กับพาแน่ได้กับพาน้องแคทยาวแต่มื้อนี้ซะบ่ มื้ออื่นพาน้องแคทเพิ่นสิไปโลกาตัวเองว่าซะ
สบายดีป่ะลุง
มื้ออื่นบ่าวควันสิบ่มาบ่มื้ออื่นเนาะ
จ้า
ซ่อมเบิ่ง <laughs> บ่มากก็อย่านะบ่มากก็เอาซ้ำซ่องวิว
สร้างเบิ่งอย่าเงียบเลยคือพระไง
วิวพุ่งเลยพี่น้อง
จ้าไม่ตาเลย
<laughs> บ่แม่นหยังดอก
อันนี้นะอย่าว่าซ้ำได้ค่ะ
บ่แม่นหยังดอกอันเว้าหยอกสาวมวยซื่อๆ
แค่ค่ะกระเมน โลกาเลือกหยาพี่น้องเอ้ย
เรื่องหญ้าแล้ว
ว่ามีหยาตาเดียวมันบ่ใช่เลย
มีไปตลอด
มีแปดตา
<laughs> มีครบเลย
ตาน้อยคือสิบ่มี
แม่นตาเทิงน่ะบ่มีตาเทิง อ้าว ผู้ใดผัดแบกเสียมน่ะ
บ่ค่ะถ้ามันตกถึกช่วงมันก็บ่เกิดได้หยากะ อันนี้พัด
มันแดด อันนี้ตกส่วงแดดพี่น้องเอ้ยหญ้าก็เลยขึ้นพ้นบ่ตกบานนี่
กาผสมบ่ตก
หญ้ามันลดซิ่งขึ้นติ ซิ่งขึ้นติเจ้าหญ้า
เฮ้ย มาเฮ็ดบ่
พี่น้องเอ้ยลูกชายแม่ตาก็บ่ได้หนีจากขาง
วันนี้แล้ว
แม่น
เผาคุณป้าอยู่นะเอา
เผาคุณป้าว่าซั่น
เผาคุณพี่อะไรใด
คุณพี่
น้ำบานยานะ
สอนแต่หมวกนางพี่น้องเอ้ย
ซื้อไข่มันโอละ20,000
มื้อนี้ใครแน่แต่ได้มาเพิ่มอีกสองเนาะเจ๊ รอบแรง
อย่าไปใครเขาเอากาแต่ละสินนี่
เอ้าก็ยังดีกว่าบ่มาแต่ว่า
แม่น
โอ้ยนึกว่าปลากระแยงบ่แม่นเป็น
อ้าวนางตาลายเลย <laughs> นึกว่าพักกันแยง <laughs> นึกว่าพักกันแยง
สงสัยบริกินกาแฟ
<laughs> สงสัยบ่ได้กินกาแฟนม
เราหมวกบัง
ใกล้แล้วกาแฟนมกาแฟขม
หมวกบังตา กาแฟขมอีกแล้ว เจเอ๋ย
เจ๊ก็เราเอ้ย กาแฟเจ้านะขมแพง
เจบ่ดีได้เจนี่แถมมาส่งผัดจอกบ่คู่กันอีกเอ้ย เมียน้อยบ่ได้ใส่จอก เมียน้อยบ่ได้ใส่จอกผัดผัวผัดขึ้นไปหาจอกบ่มีผัดโดนหลอกอีกว่าบ่มีว่านึกว่าสิเอามาให้กินแล้วว่ะ มาหาจอกคักแน่แล้วว่ะ
บ่ได้
ธรรมชาติหาจอกให้เลี้ยวหาผัดบ่เห็นแล้วว่ะ ได้จอกแล้วจักไปทางใดแล้วว่ะ บ่มีแล้วโดนหลอก <laughs> โดนผัวเจหลอกพี่น้องเอ้ย
ให้แม่หน่อยแม่หน่อยก็บอกกินซ้ำหน่อยใจ
เอ้า ยังน้อยก็น้อยใจอีก
ไปได้กินเลย
แล้วพี่น้องมานี่ก็สมาพาควรแล้วพี่น้องเอ้ยแม่ตาจะได้ขอลาคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อป่าลุง
น้องเมดส่องแม่ตาแล้วก็ส่องน้องอ้ำพี่น้องขอบพระคุณล่วงหน้านะจ้าแล้วก็ทุกๆช่องได้นี่แหละพี่น้องเอ้ย ขอบพระคุณล่วงหน้าจ้าบ๊ายบายสบายดีวัสุขุสุขคนจ้าคลิปหน้าพบกันใหม่